ความสุขในห้วงของกาลเวลาซึ่งถูกกำหนดให้เป็นเวลาที่จะสิ้นปีทุกคนก็นึกถึงสิ่งที่จะทำให้ชีวิตนี้เป็นไปได้ด้วยดีนั่นก็คือความสุขความสุขจึงเป็นภาวะที่ทุกคนก็ปรารถนาไม่ว่าจะเป็นความสุขแบบโลกโลกหรือว่าความสุขแบบพ้นโลกความสุขเป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำได้ง่ายโดยเฉพาะความสุขของผู้ที่มีศีลธรรมจึงต้องมีการศึกษาเรียนรู้แล้วปฏิบัติให้ถูกทางจึงจะนำมาซึ่งความสุขสำราญในชีวิตความสุขแบบโลกโลกจึงเป็นความสุขที่ไม่ได้มาโดยง่ายเหมือนกันแต่มนุษย์ทั้งหลายสามารถที่จะสร้างความสุขขึ้นได้ความสุขทำให้ชีวิตนี้ดำเนินไปได้ด้วยดีส่วนคนที่มีความทุกข์โดยเฉพาะทุกข์ใจโลกนี้ดูเหมือนว่าไม่น่าอาศัยการที่อยากจะพ้นจากความทุกข์ของคนที่ไม่ได้สัมมาทิฏฐิจึงเป็นภาวะที่อยากจะหนีความทุกข์แบบไม่ถูกวิธีโดยไปสร้างสิ่งที่ไม่ดีให้เกิดความสุขใจขึ้นบางคนก็ไปทำบาปอกุศลกรรมเมื่อทำแล้วก็ต้องชดใช้กรรมไม่สามารถที่จะหลีกหนีไปได้เมื่อได้รับผลก็จะมานั่งลำบากมานอนลำบากอยู่ในโลกนี้ซึ่งไม่มีทางที่จะออกหรือว่าจะพ้นจากสิ่งนี้ได้แต่การที่เรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมศาสดาทรงประกาศทำไว้ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติอันจะนำมาซึ่งความสุขได้อันดับแรกความสุขที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นสุคติโลกสวรรค์เป็นสำนวนทางศาสนานั่นก็คืออยู่ดีมีสุขใช้ชีวิตได้อย่างสุขสำราญมีความสุขโสมนัสซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนก็อยากที่จะมีแต่เมื่อเป็นเช่นนี้ความสุขเช่นนี้เมื่อเกิดแล้วก็ดับได้ก็อยู่ไปอยู่ไปมันก็หมดไปถ้ายังหมดไปไวสิอีกด้วยจึงต้องไขว่คว้าแสวงหาดิ้นรนเพื่อจะได้มาได้มาเท่าเก่าก็เหมือนจะไม่พอใจก็อยากจะได้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปซึ่งจะนำมาซึ่งความยากลำบากต้องมีการแข่งขันต้องมีการฝ่าฟันถึงกับทำลายล้างกันก็มีแต่ถ้าเรามีหลักในศีลธรรมไว้ให้ดีความสุขที่มีก็เป็นความสุขที่เกิดขึ้นเป็นผลจากการกระทำที่สุจริตยุติธรรมถึงแม้ว่าจะอยู่ในโลกนี้ยังไม่อยู่เหนือโลกก็อยู่ได้อย่างมีสุคติโลกสวรรค์ดังที่กล่าวส่วนบุคคลที่ศึกษาสนใจในสัจธรรมอยากจะทำความสุขให้เป็นนิรันดร์ก็ต้องศึกษาแนวทางปฏิบัติเพื่อจะอยู่พ้นโลกโดยทำความเข้าใจโลกเสียให้ถ่องแท้เมื่อทำความเข้าใจได้อย่างดีก็สามารถบริหารจัดการโลกนี้อย่างเป็นไปได้และทำในสิ่งที่จะเอาชนะคืออยู่เหนือโลกให้ได้ความสุขที่เกิดขึ้นจากการที่พยายามที่จะทำให้อยู่เหนือโลกก็จะเป็นความสุขที่เป็นความสงบสุขเป็นสันติสุขที่เกิดขึ้นไปตามลำดับได้แต่ต้องศึกษาเรียนรู้คือศึกษาในศีลและสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขาให้เข้าใจถ่องแท้เสียดีแล้วประพฤติปฏิบัติธรรมให้มีลักษณะที่เรียกว่าเข้า ถึงผลคืออตัมมยตาคือความเป็นผู้ไม่ทยานอยากความไม่ทยานอยากเมื่อไม่อยากเนี่ยมันก็ไม่ต้องดิ้นรนแต่ว่าเมื่อไม่ดิ้นรนก็ไม่ได้หมายความว่าพื้นฐานไม่มีอะไรมาคนเนี่ยต้องมีความพร้อมพอสมควรที่จะทำให้ชีวิตนั้นดำรงอยู่ได้เมื่อมีภาวะที่พร้อมอย่างนั้นจึงจะทำการภาวะที่เรียกว่าสร้างอตัมมยตาคือทางพ้นทุกข์คือความตัดความทยานอยากจนไม่มีดังนั้นอตัมมยตาซึ่งมีความหมายว่าไม่ทยานอยากจึงจะนำมาซึ่งความสงบสุขให้เกิดขึ้นได้ยิ่งเป็นผู้ที่บรรลุธรรมขั้นสูงสุดเป็นผู้ที่หมดความทยานอยากโดยสิ้นเชิงก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขเป็นที่สุดซึ่งเป็นความสุขคือความสงบคือจิตใจไม่หมองอีกต่อไปส่วนผู้ที่ยังไม่ถึงในระดับนี้ก็ยังมีความหมองยิ่งมีความหมองใจมากก็จะมีความทุกข์มากถ้าหากว่ามีความหมองใจน้อยไปน้อยไปน้อยลงน้อยลงก็จะทำให้จิตนั้นสงบและมีความสุขสันติสุขขึ้นได้ดังนั้นแล้วการที่จะทำให้หมดความทยานอยากต้องมีปัญญารู้เข้าใจในสัจธรรมความจริงคือสามัญลักษณะต้องมีพื้นฐานเช่นนี้เสียให้ดีจึงจะไปทำอนุปัสสนาจนเกิดวิปัสสนารู้แจ้งท่องแท้ในสัจธรรมความจริงซึ่งจะทำให้สร้างในสิ่งที่เป็นทางพ้นทุกข์ได้ดังนั้นทางพ้นทุกข์คือข้อปฏิบัติอันได้แก่อริยมรรคที่มีองค์แปดซึ่งจะทำให้เกิดความผ่องใสไปตามลำดับได้ความผ่องใสเช่นนี้เป็นผลของการที่ได้ทำสัมมาทิฏฐิเล็งเห็นความจริงอย่างถ่องแท้แล้วได้ดำเนินไปปฏิบัติไปตามลำดับซึ่งจะเป็นทางซึ่งตัดความทยานอยากซึ่งมีความหมายจากศัพท์ที่ชื่อว่าอตัมมยตะดังนั้นผู้จะถึงนิพพานจึงต้องตัดความทยานอยากไปตามลำดับในสิ่งที่ละได้ก็ละไปสิ่งที่ยังละไม่ได้ก็ต้องใช้ความพยายามที่จะกดทับมันไว้ไม่ให้ความทยานอยากนั้นมันเฟื่องฟูยิ่งขึ้นเมื่อเรากดทับไว้ได้ก็เท่ากับว่าไม่ทำให้มันอาละวาดทำให้ชีวิตนี้มีความทุกข์ซึ่งเมื่อกดไว้เช่นนั้นแน่นอนว่าก็ต้องสร้างปัญญาให้เกิดเพื่อให้รู้เหตุแห่งความทุกข์เมื่อรู้เหตุแห่งความทุกข์เราก็จะมีความสามารถที่จะป้องกันไม่ให้อนุสัยกิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่มันตื่นขึ้นมาอาละวาดนั่นหมายความว่าเราประพฤติปฏิบัติเพื่อความที่จะไปตัดความทยานอยากซึ่งในที่สุดแล้วก็จะบรรลุถึงสันติสุขคือความสุขที่เป็นความสงบจากอาสวะกิเลสทั้งหลายได้ซึ่งเป็นความสุขที่ยอดเยี่ยมที่สุดซึ่งเรียกว่าบรมสุขเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากการที่เราต้องประพฤติปฏิบัติดังที่ได้กล่าวมาดังนั้นเมื่อเราทั้งหลายปรารถนาความสุขจงสร้างความสุขสำราญซึ่งเป็นความสุขที่มีได้ในโลกนี้เป็นความสุขที่เราทำอย่างมีศีลธรรมแล้วพยายามให้อยู่เหนือความสุขซึ่งเป็นความสุขแห่งโลกให้อยู่เป็นความสุขเหนือโลกได้ด้วยภาวะที่เราศึกษาจากพระธรรมคำสอนดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉนี้